ถ้าคุณเอาเวลา 8 ชั่วโมงต่อวันไปแลกเงินแค่พอใช้ คุณจะใช้ทั้งชีวิตอยู่ในวังวนของ สิ้นเดือนนี้จะพอไหม คนส่วนใหญ่ถูกฝึกให้คิดแค่เดือนต่อเดือน ทำงานเพื่อรอเงินออก ใช้เงินก่อนวางแผน และวนลูปแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว แต่คนรวยเขาคิดแบบอื่น เขาไม่สนใจว่าเดือนนี้จะได้เงินเท่าไหร่ เขาสนใจว่าเงินก้อนนี้จะงอกเงยยังไงใน 5 ปีข้างหน้า ความต่างมันอยู่ตรงนี้แหละ คนทั่วไปคิดว่าเงินคือรางวัล แต่คนรวยคิดว่าเงินคือเมล็ดพันธุ์ ยิ่งปลูก ยิ่งเติบโต ยิ่งอดทน ยิ่งเห็นผล ถ้าคุณอยากรวย คุณต้องเริ่มเปลี่ยนคำถามจาก จะพอไหมในเดือนนี้ เป็นสิ่งที่ฉันทำวันนี้จะเปลี่ยนอนาคตยังไง เพราะระยะสั้นคือการอยู่รอด แต่ระยะยาวคืออิสรภาพ